ภรณ์ครับภรณ์ คืนนี้ขอนอนห้องภรณ์ได้ไหม พี่คน คอนโดไกล ขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน พี่เข้าห้องไม่ได้ ไฟหน้ารถก็อ่อน น้ำมันหมดแล้วตอน ขับออกมาหาภรณ์ก่อนเย็น พี่จริงจังที่กล่าว เพราะพี่เปล่าพูดเล่น เพื่อนข้างห้องไม่เห็น เอาเป็นว่าคล่องตัว ไม่ต้องกลัวพี่หรอก พี่ไม่บอกใครทั่ว พี่แค่นอนชัวร์ชัวร์ พี่จะไม่มั่วกับภรณ์ โอ้ยใจ ไม่รู้เป็นไร อยากไปดูแมวที่ห้องภรณ์ ภรณ์ครับภรณ์ คืนนี้ขอนอนห้องภรณ์ได้เปล่า ถ้าห้องภรณ์หนาว พี่จะซื้อเหล้าไปฝากน้องภรณ์ สักกลม ถ้าห้องยังไม่อุ่น ขอยืมหมอนหนุนผ้าห่ม ก่อนนอนพี่อยากกินนม มีกาต้มให้ร้อน ไหมภรณ์เอ่ย เป็นเพื่อนดูเน็ตฟลิกซ์ ดูโรแมนติกสักเรื่อง ถ้ามือโดนตรงไหนก็อย่าเคือง อย่าชำเรืองกันนักน้องภรณ์ พี่ใช่คนตระหนี่ พี่นี้เป็นคนตลก จิตใจพี่ไม่สกปรก เรื่องลามกพี่ไม่เคย ไม่เคย โอ้ โอ้โอละเออ เออ เออ น้องเอ๋ย
ดูหนังหน้ามึงด้วยนะ ไปนอนกับแม่มึงสิ ไอ้หน้าหม้อ
ว่าวสาวหวานช่ำจันงามยามค่ำเป็นสายน้ำดวงใจ ยามเลื่อนลอยเด่นเหมือนดังเป็นใจให้สาวหนุ่มรอดฟัน กรีดกรายร่ายรำสำเริง